บัตรประชาชนหมดอายุถ้ากลับบ้านเนี่ยไปทำพาสขาวพร้อมกันได้ไหมครับ เดี๋ยวขอตอบในเรื่องของการกลับไทยก่อนนะสำหรับใครที่บัตรประชาชนหมดอายุนะคะ แล้วก็พาสปอร์ตหมดอายุ แต่ว่าน้องจะเดินทางกลับที่ประเทศไทยรายงานตัวกลับเนี่ยอันนี้นะคะไม่มีปัญหาค่ะ บัตรหมดพาสหมดก็สามารถทำพาสขาวกลับที่ประเทศไทยได้นะคะ แต่คำถามที่บอกว่าทำบัตรประชาชนพร้อมได้ไหมอันนี้คือไม่ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับคนที่พาสหมด บัตรหมดอายุไม่มีปัญหาให้นะคะ วิธีการทำคือ หนึ่ง ต้องรายงานตัวออนไลน์ก่อนนะคะสองเมื่อได้ใบรายงานตัวออนไลน์แล้วต้องไปทำพาสขาวนะคะ เพื่อใช้เดินทางกลับที่ประเทศไทย ต้องมีพาสขาวนะสำหรับคนที่พาสปอร์ตไม่มีนะคะ แต่สำหรับคนที่มีพาสแต่ว่าไม่มีบัตรหรือบัตรหมด อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ขอแค่มีพาสปอร์ตที่ไม่หมดอายุนะคะ ก็สามารถกลับที่ประเทศไทยได้ แต่สำหรับคนที่พาสมันหมดอายุต้องทำพาสขาวนะคะ ดังนั้นคลิปนี้สรุปคือบัตรประชาชนหมดก็ทำพาสขาวได้นะคะ ขั้นตอนแรกคือซื้อตั๋วเครื่องบินก่อน เพราะว่าเราต้องไปรายงานตัวออนไลน์ก่อนนะคะ เมื่อได้ใบรายงานตัวออนไลน์แล้วถึงจะไปทำพาสขาว เมื่อทำพาสขาวเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับที่ประเทศไทยในวันที่เราเลือกซื้อตั๋วนะคะ รีบใช้สิทธิ์กันนะคะ สิ้นสุดโครงการปลดแบล็คลิสต์ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ใครลงรายงานตัวออนไลน์ไม่เป็นนะคะ มาดามรับรายงานตัวออนไลน์นะคะ บอกขั้นตอนแบบละเอียดเลย สามารถทำเองได้เลยนะคะ มีทีมงานของมาดามดูแลให้คำปรึกษาตลอด ใครสนใจทักมาที่ contact ได้เลยค่ะ